แล้วก็
อายุก็เป็นเพียงแค่ตัวเลขเด้อ ส่ำใดก็ได้ รับได้หมด
อ๋อรุ่นอ้ายรุ่นน้องได้เบิด
ได้หมด
โดย ขอแต่ว่าจริงใจ
แม่น
แล้วก็พร้อมที่อยู่เคียงข้างแล้วก็สู้ไปนำกัน
แม่น
พากันเฮ็ดกันสร้างกันหา หรือว่าเจ้ามักแบบนี้บ่แบบว่าให้เขาแบบว่าพาเฮานับสองไปโลดบ่
โดย กระโดดบ่
กระโดดไปเลย
ได้หมด สิถามว่าสิพานับสองนับศูนย์หรือว่าตั้งหลักตั้งแต่ศูนย์ขึ้นมาหรือจั่งใดก็ได้ แต่ว่าขอแต่คนที่ว่าพร้อมที่ว่าสิสร้างสิสาไปนำเราเลย
โดยปาตัวพี่น้องเอ้ยชัดครอบครัวใหม่พร้อมที่สละโสดนี่นะ
พันเปอร์เซ็นต์เลย พันเปอร์เซ็นต์เลย บ่แม่นร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เอาพันเปอร์เซ็นต์เลย
พันเปอร์เซ็นต์โลด
โดย
อื
พันเปอร์เซ็นต์
ม
แต่ขอคนที่แบบว่าอย่ามาตั๋วเด้ ถ้าตั๋วแล้วเว้าแบบ <clears throat> ให้เราเชื่อแล้วก็แบบมาหายไปเลยนะ
โดย
เงียบไปเลยแบบซี้นะก็บ่เอาแบบนั้นก็ คันคิดว่าสิมาตั๋วมาหลอกกันตั้งแต่ทีแรกก็บ่ต้องคุยบ่ต้องทักมา
บ่ก็บอกกันเลยว่าเป็นพี่เป็นน้องกันอันนี้หั้นนะ
โดย เป็นพี่เป็นน้องกันหรือว่าจั่งใด มักบ่มักก็เว้าบอกมาโลด เพราะว่าอันนี้บ่แม่นสิว่ามา มาหยอดคำหวานแล้วผัดหายไปซื่อซื่ออย่างเนี้ย
โดย
เฮ็ดให้เราคิดหั้นนะ
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคน เบิดสุหมองสุบอนเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินพี่น้องเอ้ยเนาะคือเก่าเด้อตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดเซโนพี่น้องเอ้ยเนาะเมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขตนะนี่แหละเนาะ มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตพี่น้องเอ้ยสาวโสดเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
รุ่นน้องสองปี
หลังจากที่เพิ่นเปิดใจมามื้อนั้นละ
อีนางก็สี่สิบสอง
เนาะก็สิได้มาอัปเดตสถานะหัวใจเพิ่น
อืม
คือได้ยินว่า <coughs> มีหนุ่มไทย
ถึก ถึกหนุ่มไทยตั๋ว
มีหนุ่มไทยมาตั๋วมาหลอกเพิ่นเพิ่นว่ามาตั๋วให้หลงมักหลงฮักแล้วก็ แบบ
อย่าว่าจั่งซั้น
อ่า แนวใด แบบ ก็บ่ทักมาจีบมาคุยอีกนะอืมมาเฮ็ดให้คิดฮอดเพิ่นว่าซื่อๆคล้ายๆแบบคำว่าหยอดคำหวานใส่บ่หรือว่าจั่งใดก็บ่ฮู้อันนี้ก็ดี เนาะบ่ว่าติเพิ่นก็สิแบบ สิไปหลงเขาง่ายปานนั้นนะพี่น้องก็สิไปหลงคารมหนุ่มไทยแล้วซะบ่ สาวลาวคนนี้ก็ดี เนาะ อ่ะถ้าเกิดว่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วถ้าว่าอยากเว้าอยากคุยกับเพิ่น นี่เด้อช่องทางการติดต่อเนาะ ขอเฟซขอ ไลน์เราก็ขึ้นอยู่ในหน้าจอของเฮานี่แหละเนาะ อืมเดี๋ยวจังไปอัปเดตแล้วก็ไปสัมภาษณ์เพิ่นอีกเทื่อหนึ่ง ว่า
ใส่แมสได้บ่
อ่าเพิ่นพร้อม
ลูกมีแมสบ่ ปิดหน้าปิดตา
สิสละโสดอีกบ่หรือว่าจั่งใดหลังจากที่เปิดใจไปแล้ว
มันบ่ได้งามในเวลาถ่ายรูป
มีหนุ่มไทยหนุ่มลาวทักมาจีบมาคุยจักคนแหน่หั้นนะเนาะ
กล้องกูยังงาม กล้องไอโฟนมันชัดแจ๋วนะมันแบบเห็นหมดเลย
อ่ะพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์เด้อเพื่อบ่เป็นการซักษาเสียเวลาจังไปพบไปพ้อแล้วก็ไปเว้า อ่าไปคุยกับสาวโสดคนนี้พร้อมๆกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปเบิ่งมึงมึงเข้าไปติดตามเราเด้อในอันนะใน
สิเป็นสาวโสดรุ่นใหญ่เด้อ
YouTube
หลักสี่พี่น้องเอ้ยสาวโสดหลักสี่ <laughs>
โอ้ลมมาล่ะ
เจ้าคือมากับสายลมเนาะอ่านี่แหละพี่น้องเอ้ยสำหรับ
แม่น
อ่าสาวโสดรุ่นใหญ่เฮาเอาโดยสบายดี
มากับสายลม สบายด
อื
ี
ม เดี๋ยวมาเจอกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
เจอกันรอบสองเนาะ
รอบที่สองพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็บ่คิดได้คิดว่ารอบนี้แบบว่าสิมาปิดใจเพิ่น ตั้งใจว่ารอบนี้สิมาปิดใจผัดว่าแนวใดอีกบ่ให้ปิดเพราะว่า
ไก่คัน <laughs>
สิปิดเลยบ่รอบนี้
โดยความปิดใจ
เอ้า
แต่ก็ยังบ่อันนี้ยังบ่มีไผแบบว่าจริงใจยังบ่พอยังบ่มีไผว่าให้ปิดใจนะ
เฮาก็เปิดคือเก่าและสาคันน่ะ
ก็ยังมาเปิดนั่นแหละแต่ว่าถ้าคุยกันรอบนี้แล้วถ้ามีคนแบบว่าอยากให้ปิดใจก็พร้อมปิดใจนะ
อ๋อพร้อมสิปิดเลยเนาะ
แม่น
โอ้ เพิ่นพร้อมสิปิดใจได้อพี่น้องเอ้ยถ้าเกิดว่ามีหนุ่มๆแบบว่า อ่าทักเข้ามา เว้ามาคุยแล้วก็ให้เพิ่นปิดใจหั้นนะ
โดย
อืม เขาบอกแต่ปากนี่ก็สิปิดติ
แม่น
เอาแบบว่าบ่มีอันอิหยังมายืนยันว่าเออ
อ๋อ
สิดูแลเจ้าได้แบบนี้นะ
ก็ถ้าสมมุติเขาเว้าแต่ปากก็เราก็ต้อง
ต้องมีหยังมาพิสูจน์ก่อนบ่
พิสูจน์ไปก่อน แม่นต้องพิสูจน์ก่อนต้องให้แบบว่าการกระทำซะเอ้าการกระทำสำคัญกว่าคำคำเว้าคำอันนั้นเนาะ
โดย
สิเว้าแล้วก็ดี
อ่า คือมีสายเข้าเลยหนุ่มทางใดเด้เนาะอ่าลองหับโลดหับไปโลดหนุ่มทางใด อ่าลองเบิ่ง
<coughs> หับเลยบ่
จะว่าลูกโทรตามบ่จัก
โอ้ แม่นแม่นหมู่
อ๋อ
หมู่โทรมาเนาะ
หมู่โทรมาพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
บ่หับสายบ่
ยังบ่หับเจ้า
<laughs> บ่ได้สำคัญเนาะคันว่าหมู่เนาะ
<laughs> เดี๋ยวคุยกันโดยมันบ่ได้สำคัญปานใด
เออคุยก่อนพี่น้องเอ้ย
เพิ่นชวนชวนไปกินแกงหน่อไม้นั่นแหละเพิ่นโทรมาถามว่าอยู่ไสแหละ
โอ้โดยโดยอันนี้ก็สิเป็นสาวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเนาะหรือว่าสาวเปรม เนาะชื่อเปรมเด้อเจ้าเนาะ
โดยแม่น
อายุก็หลักสี่พี่น้องเอ้ยอืมบ่ฮับเพิ่นก่อนได้บ่ ฮับก่อนก็ได้เอ้า
บ่
อ่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นคุยกับหมู่เพิ่นเนาะหม้องใดนี่ ก็โทรไปคุยกันเรียบร้อยแล้ว อืมถ้าว่า เอฟ ซี คนที่เข้ามาติดตามใหม่เด้อก็อยากให้เพิ่นแนะนำตัวแหน่จักหน่อยเจ้าน่ะเป็นผู้สาวแบบ แม่ฮ้างเด้เนาะ แม่ฮ้างหรือแม่หม้ายนะเจ้าน่ะ
แม่ฮ้าง
โอ้สาวแม่ฮ้างพี่น้องเอ้ย
โดย
สาวแม่ฮ้างลูกสองบ่
โดยลูกสอง
อื ม เป็นโสดมาจักปีแล้วก็
สองปีแล้วสองปีปลาย
สองปีพี่น้องเอ้ย
โดย
อืมแต่ว่าลูกเพิ่นก็ใหญ่เบิดแล้วหั้นนะ ผู้หนึ่งใหญ่เนาะ บีบคอไว้รถไก่
<laughs> รู้สึกว่าสิมากวนในนี้ไก่เนี่ย
ไก่ก็ โอ้ เนาะไก่ตัวเดียวนี่ก็มาฮ้องกวนอยู่นี่
โดย <laughs> สงสัยอยากเข้ากล้องนะมั้ง
ไก่ แม่นแม่นแม่นอืม อ่ะออกมาเปิดใจมื้อนี้ก็ แบบก็คือที่เราสัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้บางทีเราก็ลืมได้พี่น้องเพราะว่าแต่ละมื้อนะเราไปสัมภาษณ์ก็หลายคนแล้วก็คำถามนี่มันก็สิบ่ค่อยซ้ำกันแหละมันก็อยากหลงๆลืมๆหั้นนะอยากหลงๆลืมๆบางทีก็ดีอ่าแล้วก็ที่มาสัมภาษณ์เพิ่นมื้อนั้นก็บ่ฮู้ว่าถามเพิ่นสิสั่งไปแหน่แล้วก็เพิ่นให้ข้อมูลหยังมาแหน่อันนี้ถ้าเกิดเรากลับมาถามอีกก็ก็บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ยนั่นก็เนาะก็บ่ว่ากันนะเพราะว่าคนที่เข้ามาติดตามใหม่เพิ่นก็อยากรู้คือกัน
โดย
ต้นปลายสาเหตุเนาะที่ว่าเพิ่นอ่าเป็นโสดมานี้หั้นนะเพิ่นได้เลิกได้ลากับคนเก่าเพิ่นแล้วก็คือมื้อนี้ก็ออกมาเปิดใจนี่เจ้าพร้อมจักเปอร์เซ็นต์แบบสิมีผู้นำครอบครัวใหม่หรือว่าอยากสร้างครอบครัวใหม่พร้อมสิสละโสดนี่นะ
พันเปอร์เซ็นต์เลย พันเปอร์เซ็นต์เลยบ่แม่นร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เอาพันเปอร์เซ็นต์เลย
พันเปอร์เซ็นต์โลด
โดย
อื
พันเปอร์เซ็นต์
ม
แต่ขอคนที่แบบว่าอย่ามาตั๋วเด้ ถ้าตั๋วแล้วเว้าแบบ <coughs> ให้เราเชื่อแล้วก็แบบมาหายไปเลยนะ
โดย
เงียบไปเลยแบบซี้นะก็บ่เอาแบบนั้นก็คันคิดว่าสิมาตั๋วมาหลอกกันตั้งแต่ทีแรกก็บ่ต้องคุยบ่ต้องทักมา
บ่ก็บอกกันเลยว่าเป็นพี่เป็นน้องกันอันนี้หั้นนะ
โดย เป็นพี่เป็นน้องกันหรือว่าจั่งใด มักบ่มักก็เว้าบอกมาโลด เพราะว่าอันนี้บ่แม่นสิว่ามา มาหยอดคำหวานแล้วผัดหายไปซื่อๆอย่างเงี้ย
โดย
เฮ็ดให้เราคิดหั้นนะ
อืม
<coughs> เราสิแบบโอ้ มาตั๋วกูอีกแล้วประมาณนี้ โอ้
เฮ็ดให้เราแบบว่า
เฮ็ดให้เราคิดนำหั้นนะ
คิดนำ
แต่ถามว่ามันก็บ่ได้บ่ได้ปานนั้นดอก แต่ว่ามันก็เสียความรู้สึกหั้นเนาะ
โดย
เราคุยกันมาตั้งหลายมื้อผัดอยู่ซื่อๆก็หายไปซื่อๆแบบนี้นะ
อ๋อเคยมีบ่
อืม มี
หายไปแล้วก็บ่ทักมาโทรไปก็บ่รับแชตไปก็บ่อ่านแนวนี้บ่
บ่ทักเลย บ่อ่านบ่หยังเลย แชตไปก็บ่อ่าน แต่ก็บ่เคยโทรหาเขาดอก มีแต่เขาโทรมา
อื
<coughs> โดย
ม
แต่ก็หายเงียบไปเลย
บ่อยากเจอแบบนั้นอีกเนาะ
บ่บ่บ่เอาแบบนั้นบ่อยากเจอแบบนั้น
โดย
ขอคนที่พร้อมสิเปิดใจสำหรับเรา เราก็สิเปิดใจสำหรับเขาก็พอ คนจริงใจซะ เอาง่ายๆซะ คนที่มันจริงใจหั้นนะ
โดยแบบใดก็ได้
โดย
ขอแต่จริงใจ
ขอแต่จริงใจ
แล้วก็
อายุก็เป็นเพียงแค่ตัวเลขเด้อ ส่ำใดก็ได้ รับได้หมด
อ๋อรุ่นอ้ายรุ่นน้องได้เบิด
ได้หมด
โดยขอแต่ว่าจริงใจ
แม่น
แล้วก็พร้อมที่อยู่เคียงข้างแล้วก็สู้ไปนำกัน
แม่น
พากันเฮ็ดกันสร้างกันหาหรือว่าเจ้ามักแบบนี้บ่แบบว่าให้เขาแบบว่าพาเรานับสองไปโลดบ่
โดย กระโดดบ่
กระโดดไปเลย
ได้หมด สิถามว่าสิพานับสองนับศูนย์หรือว่าตั้งหลักตั้งแต่ศูนย์ขึ้นมาหรือจั่งใดก็ได้ แต่ว่าขอคนที่ว่าพร้อมที่ว่าสิสร้างสิสาไปนำเราเลย
โดยป๊าดโตพี่น้องเอ้ยชัดเจนบ่พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้เราแบบสมกับที่เราว่าเปิดใจ พันเปอร์เซ็นต์ อีหลี
แม่น
บ่ได้หาแต่ว่าเอาคนรวยอีหลีเดะเนาะ
โดย
คนที่จะมากุมมาหุ้มเราแนวนี้แบบพาเรานับสองนับสามไปเลยนี่บ่แม่นแนวนั้นเนาะ
บางคนแบบว่าหาแต่คนรวยเราก็มันวาสนาอาจสิบ่ถึงเขาก็ได้
แม่นแต่ก็ความฝันเนาะหลายๆคนเขาก็คือสิอยากได้แบบนั้นเนาะ
ไก่ทอด
อืม
ไก่ไก่ โดย แม่ค้าก็บ่อยู่เนาะ
อืม
ตัดต่อเด้อช่วงนี้เด้อบ่เอา
<laughs> ลาวว่าลาวว่าสร้างมาถามทอดนกบ่แล้วว่าบ่
ทอดเออนกบ่แล้ววะ
อื มแล้วบัดอยู่ในไสเนาะเฒ่าเนี่ยแล้วจังบ่ฮู้ว่าทอดไก่อยู่นี่
อืม
<coughs> เออพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเจ้าก็บ่ได้เลือกเนาะว่าสิเป็นหนุ่มลาวหรือหนุ่มไทยเนาะ
โดยได้หมด
ได้เบิด
หนุ่มลาวก็ได้หนุ่มไทยก็ได้
แต่ส่วนมากที่ว่าเขามาสัมภาษณ์รอบก่อนนะมีแต่คนอยากได้ไปอยู่นำได้อยากได้เจ้านะไปอยู่นำมาแต่งแล้วสิเอาไปอยู่นำอย่างเดียว
อุ้ยมีแต่คอมเมนต์ซื่อๆดอกแต่คนจริงใจบ่ค่อยมีดอกคอมเมนต์น่ะเม่นได้อยู่อยากได้ไปอยู่นำอยากได้ไปอยู่นำแม่นบ่เดี๋ยวข่อยเข้าไปอ่านในคอมเมนต์นะ
โอ้ โดย
มีแต่คนอยากได้ไปอยู่นำโอ้ยอยากได้เด้อยากได้เด้แต่บ่เห็นมีไผทักมาว่าเออสาวจังซั่นจังซี่เด้อ
ทักมาคุยกับเราโดยตรงนะนี่เนาะ
ข่อย แม่นบ่มีบ่เห็นเลยแต่ที่คุยมาก็บ่เกินบ่บ่เกินสามคนไปอะข่อยตีให้สามคนที่ว่า
โดย
คุยๆแล้วก็หายแบบซี้นะมีอยู่สามคน
โอ้สร้างเป็นพี่น้องเอ้ย
ที่เหลือที่คอมเมนต์คอมเมนต์เป็นเป็นพันเป็นร้อยหยังก็บ่เห็นว่าสิทักมาจริงๆจังๆเลย
คอมเมนต์ไปเผื่อหยังเนาะ
จักอัน
แบบว่าให้เรารู้สึกดีเราดีใจแนวนี้บ่ว่า
บ่ ก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์คือกันแต่ว่าเราก็อยากตอบแต่เราก็เราบางเราก็ตอบบางคนอยู่แต่ว่าบางคนก็เราก็บ่ได้ตอบแต่ว่าเราก็อ่านอ่านผ่านๆซื่อๆดอกแต่เห็นอยู่คอมเมนต์ที่ว่าเอ่ออยากแต่งไปอยู่นำอยากได้ไปอยู่นำแบบซี้นะ
โดย อ๋อ
แต่ก็ขอแบบถ้าอยากได้เราไปอยู่นำอีหลีก็ต้องแบบคุยกับเราเนาะโดยตรงแม่นแล้ววะ
โดย
ผ่านทางอันบ่าวลาวขอ LINE เราก็ได้ขออันนั้นเฟซเราก็ได้
แม่น แม่นอันดับแรกก็ขอเฟซขอ LINE นำ
แม่น
เฮาหั้นแหละพี่น้องเอ้ยนำแอดมินนี่แหละแล้วก็ทักไปคุยกับเพิ่นโดยตรง
แม่น
นั่นน่ะแต่ว่าเจ้าก็ก็พร้อมเนาะคันว่าแบบว่าตกลงกันคุยกันแบบว่าถูกอกถูกใจเข้าใจกันว่าซั่นซะ
โดย โดยโดย
อืมก็พร้อมสิไปแล้วว่ะพี่น้องเอ้ยพร้อมสิไปแบบว่าใช้ชีวิต
พร้อม โดย
อ่าคู่เนาะอยู่ร่วมกันช่วยกันสร้างกันหา
โดยพร้อมพร้อมที่จะไป
พร้อมทุกอย่างหาคนแบบเจ้านี่ยากเนาะ
โดย
อืมหาคนจริงจังจริงใจแบบเจ้านี่
เจ้าข่อยก็หายากคือกันขนาดข่อยจริงใจกันปานนี้เขายังบ่จริงใจกับข่อยเลยจะ
จักเป็นหยังแบบเขาเขาแบบว่าเขาติว่าเราแบบว่า
วาสนาเราบ่
ดุกติดบ่หรือว่าวาสนาบ่ถึงเขา
เอ่อวาสนาบ่ถึงเขาอ่ะมันแม่นมันสิเป็นแนวนั้นแหละอาจสิวาสนาบ่ถึงเขา
โอ้ บ่แม่นเนาะอ๋อฮะบ่จบจักเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ยมาแบบว่าสิมาเป็นแม่ค้าขายไก่อีกอยู่นี่ก็ดิ
กล้ากับไก่ไก่ก็ไปนั่งลิ้นติ
โอ้โพดอีหลีคันว่าเจ้าบ่อยากขายเจ้าก็ปิดซะฮ้าน <laughs>
แม่น <laughs> เดี๋ยวข่อยขายแทนก็ได้เดี๋ยวข่อยขายก็ได้
เนาะ
ว่าก็ได้ฮะก็ยากไป
เออ โอ
อือ้
อ่ะอันนี้ก็เว้าหยอกว่าแซวกันซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ เนาะว่าหยอกว่าแซวกันซื่อๆเด้อ ก็นั่งในห้านเพิ่นอันนี้ก็ดีเนาะอืมก็ต่ออีกอันนี้ก็ สิเป็นอีกผู้สาวแบบว่า โสดแล้วก็สาวรุ่นใหญ่คนหนึ่งที่ว่า ออกมาแบบว่าเลาก็พร้อมหั้นแหละ เนาะพร้อมที่จะแบบว่า อ่าสละโสดแล้วก็พร้อมที่จะมีครอบครัวใหม่ นั่นนะ สำหรับอ่า สาวใหญ่คนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ก็ ก็ต้องทางมาเว้ามาคุยกับเพิ่นนั่นแหละอันดับแรกก็ดี ต้องคุยกันก่อนต้องมาตกลงกันก่อนคันว่าสิไปอยู่มันก็ มันก็ยากอยู่เดะแต่ก็บ่ยากคันแน่ว่าคนจริงใจต่อกันหั้นนะ
แม่น
เนาะเพราะว่าอยู่ไสคือกันมันก็ต้องแบบว่าก็ต้องเฮ็ดตามฮีตตามคองเขาอยู่แล้วแต่มันก็บ่ยาก ถ้าเราจริงใจแล้วก็พร้อมหั้นนะแบบว่ามักกันด้วยใจหั้นนะ
มันขึ้นอยู่กับคนสองคนเนาะเข้าใจกันแล้วก็พอ
เนาะ คันผู้สาวมันเปิดไฟเขียวขนาดนี้เราบ่น่าสิมีปัญหาดอกพี่น้องเอ้ยเนาะเราก็แบบ คันว่าบ่มั่นใจ ก็มาเที่ยวเล่นมาหามาเบิ่งก่อนเนาะ
มาเบิ่งตัวจริงอาจสิงามกว่าในกล้องก็ได้เด้อ
โดย มาเบิ่งตัวจริงก่อนเนาะ
โดย
มาศึกษาเบิ่งตัวจริงก่อน มาเบิ่งเรือนเบิ่งซานเบิ่งบ่อนอยู่บ่อนเซาเพิ่นก่อนหั้นนะ
โดย
ว่าเพิ่นอยู่จั่งใดใช้ชีวิตอยู่แบบใด ปัจจุบันนี้เจ้าเฮ็ดหยังเกาะ
ปัจจุบันบ่ตอนนี้
โดยหาเงินแบบใด
ตอนนี้บ่ได้บ่ได้หาเงินทางใดเนาะเพราะว่า <coughs> เรามีภาระหลายเพราะว่า ตอนนี้บ่เว้าบ่แม่นภาระแต่ว่ามันบ่มีไผเบิ่งอะนะ
โอ
หนึ่ง้ลูกสองป้าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเด้และอีกอย่างสามแม่ก็เฒ่าแล้วว่าซี้นะ
โดย
ก็บ่มีไผเบิ่งแต่ว่าถ้าสมมุติว่า ก็อยากหาขายของคือกันแบบอันนี้เพราะว่าค้าขายอาชีพหลักก็คือค้าขายแหละ
แบบ
ถนัดค้าขายเนี่ย
ก็อยากขายของคือกันเนาะ
มักงานมักแม่น
แต่ว่าบัดถิ้มตรงนี้ไปบ่ได้บ่มีผู้มาเฮ็ดแทนทำแทนเนาะ
แม่น โดย
อ๋อ ก็หลายผู้หลายคนบ่สิว่าเอ้า เจ้าบ่ไปหาแหละ คือมีเงินมีคำใช้บัดสิว่า
อ่ามันก็มีอยู่อ้ายเอื้อยนั่นแหละยื่น
แบบลูกหลานเพิ่น
แม่นลูกเพิ่นนั่นแหละผู้เพิ่นเป็นพิการนั่นแหละอืมลูกป้านั่นแหละเพิ่นส่งให้อยู่
อ่าลูกผู้ที่ว่าเออพี่น้องเอ้ยลูก ลูกป้าเนาะ
ส่งให้เราใช้อยู่แม่น
อื ม อะไรเราก็ต้องชี้แจงตรงนี้หั้นนะก็คือลูกป้าเพิ่นก็ส่งมาให้เพราะว่าเรารักษาดูแลแม่ให้หั้นนะ
แม่น
ลูกป้าไปหาเงินแบบนี้เนาะ
เราเป็นคนดูแลเด้อจ้ะแม่น
ก็ส่งมาให้ใช้จ่ายหั้นนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่า สิให้มีแบบว่าเก็บเป็นก้อนเป็นกำบ่มีดอกเนาะ
บ่มีบ่มีมีแต่พอได้จ่ายแม่นมีแต่พอได้ใช้นี่แหละ
พอได้แต่กินแต่ใช้ อืม
มีแต่พอได้ใช้ไปมื้อๆนี่แหละให้มีเก็บมีกำโอ้แล้วบ่มีเลย
หากเฮ็ดแนวใดมันถิ้มปะกันบ่ได้เนาะ
โดย
ถิ้มปะกันบ่ได้พี่น้องเรื่องแบบนี้หั้นนะพี่น้องกันก็ต้องได้เบิ่งกันไปถึงแบบ
โดย
เอาง่ายๆซะ อ่าจนแบบวินาทีสุดท้ายเอาง่ายๆซะก็ต้องอยู่กันไปแบบนั้นแหละ ถ้าเกิดว่าลูกเพิ่นมาอยู่นำแน่นี่เจ้าจั่งสิไปได้แบบนี้เนาะเป็นอิสระของเจ้าหั้นนะ
โดย
อื อ่ะพี่น้องเอ้ยส่วนว่าข้อมูลการติดต่อเพิ่นก็อ่ามีทั้งเฟซทั้ง LINE คือเก่าเนาะแม่นบ่ได้เบิดนะเนาะทั้งเฟซทั้ง
โดยทั้งเฟซทั้ง
LINE
LINE
อืมอ่าสิสิถามมานี่คนหลังจากที่เปิดใจไปนี่คนที่ทักมานี่ฮอดบ่สิบคน
บ่ฮอด
บ่ฮอดเนาะ
โดย
ส่วนมากเพิ่นสิทักเข้ามาแบบใดให้กำลังใจบ่หรือมาจีบเรา
อ่า ส่วนหลายก็คุย บางทีก็ถามมาสบายดีจั่งซั้นจั่งซี้ก็คุยไปไปได้สองสามคำก็หาย
โอ
โดย ทัก้มาแบบสองสามคำบางทีก็หาย ส่วนหลายก็มีแต่ทักมาแต่บ่กี่มื้อแล้วถามจั่งซั้นจั่งซี้แล้วก็หาย
โดย
โดย บ่ค่อยแบบว่า จีบก็มีอยู่ จีบก็มีอยู่ แต่ว่า
อ๋อ
ก็ยังบ่แน่ใจว่าเพิ่นสิแบบจริงใจกับเราส่ำใดหั้นนะ
โดยโดยโดย
โดย ก็คุยมีคุยอยู่ ก็มีมาอยู่
อื มจีบก็มีมาแต่ยังบ่มั่นใจเนาะ
ยังบ่มั่นใจ ถ้าเพิ่นพร้อมใส่แบบ เขาก็ยังบ่พร้อมละมั้ง เขาจั่งว่าบ่ให้เราปิดใจนะ เราก็ยังเปิดใจได้อยู่
เจ้าต้องเบิ่งได้ว่าอ่าเพิ่นโสดแท้บ่
แม่น
บางทีแบบย้านเขามีครอบครัวอยู่เดะซะ
โดย โดย
อืมยังมีครอบครัวอยู่ก็เราก็บ่แบบอ่าเห็นดีนำพี่น้องเอ้ยเนาะสิเป็นแบบว่าหนุ่มโสดหรือว่าสาวโสดคือกันนี่เราบ่เห็นดีเดะแบบว่าคันว่ามีหยังก็แบบให้เว้ากันตรงๆหั้นน่ะบอกกันตรงๆแล้วคันว่ามีครอบครัวแล้วก็บ่อยากให้แบบว่าอ่ามาแบบมาหลอกมาลวงกันนั่นแหละมาตั๋วกันนั่นแหละอืม
อืม โดย
ก็เป็นพี่เป็นน้องกันก็ได้พี่น้องเอ้ยฮักแพงกันแบบพี่แบบน้องหั้นนะให้กำลังใจกันเนาะ
โดย โดย
ก็บ่แม่นดอกว่าสิบ่ให้คุยก็คุยได้แต่เราก็แบบก็ต้องรู้ว่าอิหยังเป็นอิหยังหั้นนะเป็นพี่เป็นน้องกันแนวนี้
โดย
ฮักแพงกันอย่างลูกอย่างหลานก็ได้หั้นนะเจ้าว่าบ่
แม่นแม่น
อ่าเนาะ
ถูกเลย โดย
บ่แม่นจะเอ้ยเจ้ามีลูกมีเมียข้อยบ่คุยนำใด
อืม
อ่า
คุยได้
ก็คุย
คุย แต่เราแบบสิว่าไปคุยแบบว่าสิจริงๆจังๆก็บ่แม่นเนาะ เขาก็มีครอบครัวแบบนี้เราก็
โดย แม่น
แม่น มันก็เข้าใจแบบความรู้สึกเราคือกันแบบ ถ้าสมมุติว่าผัวเราไปนอกใจไปคุยแบบกดกับคนอื่นแบบซี้เราก็สิคิดแบบใด เมียเขาก็คือสิคิดแบบนั้นแหละเนาะ
แม่นๆๆก็ต้องเข้า
อืม ก็ แม่น
อ่า
เข้าใจเราเป็นลูกผู้หญิงนำกันเนาะ
เข้าใจเนาะ
เราสิเข้าใจกันดี
แม่น
เพราะว่าอันนี้ก็เคยผ่านมาแล้ว มันสิเจ็บส่ำใดก็เออ พอสิรู้อยู่
โดย
โดย
มีประสบการณ์มาแล้ว
โดย มีประสบการณ์มาแล้ว
โอ้เออโอโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็มื้อนี้ก็คือมาอัปเดตแล้วก็พร้อมที่จะปิดใจเด้อพี่น้องเด้อถ้าเกิดว่ามีหนุ่มๆเนาะแบบว่าอยากให้เพิ่นปิดใจหั้นนะก็พร้อมที่จะปิดใจเพิ่นว่า
แม่น
อ่ากับหนุ่มคนนั้นและก็บ่ได้จำกัดอายุอีกบ่ได้เลือกอีก สิเป็นคนลาวคนไทยก็ได้เบิดขอแต่เป็นคนจริงจังจริงใจบ่มาหลอกมาลวงกันคือหนุ่มที่ผ่านมาเพิ่นว่าเนาะเอ่อก็ขอให้เพิ่นสมหวังพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย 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 โดย
ก็ฝากเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เนาะอ่าถ้าเกิดว่าเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วสนอกสนใจมักในคำเว้าคำจาของเพิ่นโอ้ล่ะคือเว้าเด็ดเดี่ยวเว้าเด็ดขาดแท้ว่าซั่นเว้าชัดเจนดีแท้อยากลองเว้าลองคุยเบิ่งเด้จะว่าสิแม่นเนื้อคู่ของเฮาบ่จักว่าซั่นก็ทักมาพี่น้องเอ้ยแอดมาเนาะ
โดยโดย
อืมแอดมาเอาข้อมูลนำเฮาเด้อพี่น้องเด้อ
แอดมาได้โดย
เนาะอ่าแล้วก็ทักไปจีบไปคุยกับเพิ่นเนาะสุดท้ายเฮาก็สิได้อ่าจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะจะได้ก็เป็นกำลังใจให้ทางสาวโสดเพิ่นขอให้สมหวังเนาะ
โดย
เจอคนที่จริงจังและก็จริงใจ พร้อมที่จะมาปิดใจเจ้าเด้อ
โดย ขอบใจหลาย
โอเคพี่น้องเอ้ยโดยอ่ะสบายดีสบายดี โดยบ่เว้าหลายใหญ่ห่างได้บ่เว้ายาวอีก
ๆ บ่หลาย